เคยสงสัยไหมครับว่า โรคหัวใจ มะเร็ง อัลไซเมอร์ โรคร้ายๆที่เรากลัวกันเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกันเลย แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้าทั้งหมดนี้มีรากมาจากปัญหาที่ซ่อนอยู่แค่เรื่องเดียวกัน ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะไปสำรวจภูเขาน้ำแข็งลูกใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้ปัญหาสุขภาพของเรากันครับ 88%ครับ 88 อยากให้จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนส่วนใหญ่ มากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย แล้วตัวเลขที่น่าตกใจนี้มันคืออะไรกันแน่ คืออย่างนี้นะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ของผู้ใหญ่ในอเมริกาที่ผลการศึกษาชี้ว่าอาจจะมีความผิดปกติทางเมตาบอลิซึมซ่อนอยู่ ซึ่งไอ้ความผิดปกตินี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานสำคัญของโรคเรื้อรังที่พบได้บ่อยที่สุดในยุคของเราเลย และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่ Dr. Benjamin Bikman ชวนให้เราคิด ลองจินตนาการตามดูสิครับว่า จะเป็นยังไงถ้าไอ้โรคร้ายๆที่เรากลัวกันนักหนา ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ มะเร็ง หรืออัลไซเมอร์ แท้ที่จริงแล้วมันมีรากเหง้ามาจากสาเหตุเดียวกันทั้งหมด โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่าต้นตอมันคืออะไร เรามาทำความเข้าใจขนาดของปัญหานี้กันก่อนดีกว่าครับ ว่าวิกฤตสุขภาพที่มันซ่อนอยู่นี่ มันใหญ่แค่ไหน ลองดูตัวเลขพวกนี้นะครับ โรคหัวใจเนี่ย ปีหนึ่งมีคนเสียชีวิตเกือบ 20 ล้านคนทั่วโลก มะเร็งก็อีกราวๆ 10 ล้าน นี่ยังไม่รวมอัลไซเมอร์ที่มีคนเป็นอยู่กว่า 50 ล้านคน หรือเบาหวานอีกเกือบครึ่งพันล้านคนนะครับ โห ฟังดูเหมือนเป็นโรคคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ ตัวเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโรคเหล่านี้ทั้งหมด มันคือโรคระบาดแบบเงียบๆ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยด้วยซ้ำครับ สิ่งนั้นก็คือ ภาวะดื้ออินซูลิน แล้วไอ้คำว่าภาวะดื้ออินซูลินเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาถอดรหัสเรื่องนี้กัน เพราะต้องบอกเลยว่าคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากๆ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้นะครับ อินซูลินเนี่ยมันก็เหมือนกุญแจ ที่จะไปไขประตูเซลล์ของเราให้น้ำตาลเข้าไปเป็นพลังงาน ทีนี้พอเกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมา มันก็เหมือนกับว่าเซลล์ของเราเริ่มดื้อ ไม่ยอมให้กุญแจดอกนี้ไขง่าย ๆ ร่างกายก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการปั๊มกุญแจหรืออินซูลินออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพื่อจะทำงานแบบเดิมให้ได้ ผลก็คือเราจะมีอินซูลินลอยอยู่ในเลือดสูงมาก หรือที่เรียกว่า hyperinsulinemia และนี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำตาล แต่คือการมีอินซูลินมากเกินไปต่างหาก ตรงนี้แหละครับคือจุดที่คนสับสนกันเยอะมากเลย คือเบาหวานชนิดที่1เนี่ย ปัญหามันคือร่างกายมีอินซูลินน้อยเกินไปหรือไม่มีเลย แต่เบาหวานชนิดที่ 2 ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยนะครับ ปัญหามันกลับตาลปัตรเลยครับ มันคือโรคของการมีอินซูลินมากเกินไป มากซะจนเซลล์ทนไม่ไหวแล้วก็เริ่มดื้อกับมันในที่สุด แล้วที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือ ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับนะครับ มันค่อยๆก่อตัวแบบเงียบมาก อาจจะใช้เวลาเป็น 10 ปีเลย ในช่วงหลายปีแรกเนี่ย ร่างกายเราจะยังเก่งอยู่ครับ คือจะพยายามผลิตอินซูลินออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อกดน้ำตาลในเลือดให้มันดูปกติ เวลาเราไปตรวจสุขภาพทั่วไปเนี่ย ก็เลยไม่เจออะไรผิดปกติ แต่กว่าจะไปถึงวันที่ตรวจเจอน้ำตาลในเลือดสูงจริงๆ เนี่ย โห ปัญหามันฝังรากลึกไปนานมากแล้วครับ โอเค พออินซูลินมันสูงค้างอยู่ในร่างกายนานๆ แบบนี้ แล้วมันไปสร้างความเสียหายอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าผลกระทบมันไปไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันดู คือมันไปทั่วร่างกายเลยครับ เริ่มจากสุขภาพหัวใจเลยครับ เป็นตัวการหลักของความดันสูงเลย ไปที่สมองก็เชื่อมโยงกับอัลไซเมอร์ซะจนนักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกมันว่าเบาหวานชนิดที่ 3 ไปแล้ว หรือเรื่องสุขภาพการเจริญพันธุ์อย่าง PCOS ในผู้หญิง หรือภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ก็มีรากมาจากเรื่องนี้ ยังไม่พอนะครับ อินซูลินสูงๆเนี่ยมันยังเป็นเหมือนปุ๋ยชั้นดีให้เซลล์มะเร็งบางชนิดโตด้วย แม้กระทั่งเรื่องผิวหนัง พวกติ่งเนื้อหรือรอยดำคล้ำตามข้อพับ ก็มาจากเรื่องนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับว่ามันกระทบไปแทบทุกระบบเลยจริง ๆ มีคำพูดหนึ่งของดรโจเซฟ คราฟต์ที่สรุปเรื่องนี้ได้แบบโห เห็นภาพมากเลยครับ ท่านบอกว่าคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่ยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานน่ะ จริง ๆ แล้วก็แค่ยังไม่ถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะดื้ออินซูลินเท่านั้นเอง โอ้โห คือมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลย เอาละครับ พอรู้ปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่เป็นต้นเหตุให้เซลล์ของเรามันดื้ออินซูลิน แน่นอนครับว่าปัจจัยมันมีหลายอย่างมาก ไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละ ทั้งความเครียดสะสม การนั่งนั่งนอนนอนไม่ค่อยขยับตัว การนอนไม่พอ การอักเสบในร่างกาย สารพิษรอบตัว คือทั้งหมดนี้มีส่วนหมดเลยครับ แต่ในหนังสือเล่มนี้เขาชี้ไปที่ตัวการหลักที่สำคัญที่สุด ตัวการที่น่าแปลกใจมากว่ามันอยู่ตรงหน้าเรามาตลอดเลย และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ ในหนังสือเขาบอกว่า ในบรรดาปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน อินซูลินเองนั่นแหละคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ฟังไม่ผิดครับ อินซูลินที่มากเกินไป คือตัวการที่ทำให้เซลล์ดื้อต่ออินซูลิน พูดง่ายๆก็คือ ตัวมันเองนั่นแหละที่เป็นปัญหา ยิ่งมีมันมากเท่าไหร่ เซลล์ก็ยิ่งดื้อมากขึ้น มันเลยกลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่หาทางออกไม่เจอ แต่ข่าวดีก็คือวงจรที่ว่าเนี่ยเราทำลายมันได้ครับ และเรามีพลังที่จะทำมันได้ด้วยตัวเองด้วย เอาล่ะ มาดูกันครับว่าเราจะสู้กลับ แล้วทวงสุขภาพดีๆ ของเราคืนมาได้ยังไง ในหนังสือเขาให้กลยุทธ์ด้านอาหารมาเป็น 3 เสาหลักที่จำง่ายมากครับ เสาที่ 1 ควบคุมคาร์โบไฮเดรต โดยเฉพาะพวกน้ำตาลกับแป้งขัดขาว เสาที่ 2 ให้ความสำคัญกับโปรตีน กินโปรตีนดีๆ ให้ถึง และเสาที่ 3 อย่ากลัวไขมัน คือให้กินไขมันดีจากธรรมชาตินี่แหละครับ แล้วทำไมต้องเป็น 3 อย่างนี้ เพราะว่าสารอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันกระตุ้นอินซูลินไม่เข้ากันเลยครับ ลองดูนะครับ ไขมันเนี่ยแทบจะไม่กระตุ้นอินซูลินเลย โปรตีนกระตุ้นนิดหน่อย แต่คาร์โบไฮเดรตนี่แหละครับ โอ้โห ตัวพุ่งเลย ดังนั้นกุญแจสำคัญมันเลยไม่ใช่การนั่งนับแคลอรี่ แต่มันคือการเลือกกินของที่ส่งผลกับฮอร์โมนของเราน้อยที่สุดต่างหาก นี่แหละคือวิธีตัดวงจร นอกจากการกินแล้วนะ ยังมีอีกเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลย นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีเหมือน superpower อยู่อย่างหนึ่งครับ คือเวลาที่เราใช้งานมัน เวลาที่กล้ามเนื้อหดตัว มันสามารถดูดเอาน้ำตาลจากในเลือดไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องง้ออินซูลินแม้แต่นิดเดียว สุดยอดไหมคะ นี่คือทางลัดที่ดีที่สุดเลยในการช่วยลดภาระให้ร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูความไวต่ออินซูลินกลับมา สุดท้ายนี้เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า จะเป็นยังไงถ้ากุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การนับแคลอรี่แบบที่เราเคยถูกสอนกันมาตลอดเลย แต่อยู่ที่การหันมาทำความเข้าใจ และควบคุมฮอร์โมนของเรา โดยเฉพาะอินซูลิน ให้มันกลับมาสมดุลต่างหาก